โอเค นี่ครับจะขึ้นคอมแล้วนะครับ เพื่อนๆครับนี่ดูท่านั่งนะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับอ่า ฮาร์ลีย์-เดวิดสันเลยนะครับดูครับ ท่านั่งจากขาค่อนข้างที่จะนั่งสบายสบายหลังตรงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Nick Rider นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน เอ พี Speed Shop เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมได้มีรถเข้ามาที่ร้านนะครับเป็นรถที่ เขาเรียกว่าแนว cruiser หรือเปล่านะนะครับ ว้าว ไปดูกันนะครับเป็นรถรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้นะครับคือรถแนว cruiser นะครับเพื่อนๆมองไกลๆเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นรถรุ่นไหนครับ ถ้ามองไกลๆเผินๆผมว่าคล้ายๆกับอ่า HARLEY-DAVIDSON นะครับแต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้คือ Honda ครับตัวนี้ เป็น Honda Rebel นะครับตัวนี้น่าจะเป็น Rebel ห้าร้อยนะครับ เป็นรถแนว cruiser คลาสกลาง ของทาง Honda นะครับ โอเคครับมาดูกันนะครับรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ห้าร้อย อาร์ แล้วก็ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ มาดูแล้วผมจะขอรายละเอียดตัวรถนะครับเอกลักษณ์ของตัวรถเป็นรถที่มีท่านั่งแบบอ่าเขาเรียกว่าจิโก้จุยๆสักหน่อยนะครับดูท่านั่งจะเป็นแนว cruiser คือตีนยื่นออกไปข้างหน้านะฮะ อ่าโอเค โครงรถจะเป็นลักษณะเครื่องจะวางอ่ามีเฟรมยึด หัวเครื่องตรงนี้นะครับเครื่องจะวางแนวเขาเรียกว่า องศาการวางเครื่องจะแปลกๆนิดนึงนะมันจะไม่เหมือนกับ ห้าร้อย อาร์ หรือว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ ห้าร้อย เอฟ นะครับ ส่วนวงล้อวงล้อหน้านะครับเป็นวงล้อที่ อ่ามีขนาดที่ เป็นวงล้อคนละแบบ กับของอ่า ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ ห้าร้อย อาร์ แต่มี เอ บี เอส ติดมาจากโรงงานนะครับ โช้คหน้ายังเป็นโช้คแบบ telescopic นะครับขนาดแกน สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรขนาดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆส่วนระบบเบรกด้านล่างมาพร้อมกับคาลิปเปอร์ Nissin นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ หม้อน้ำนะครับให้อารมณ์ทางเจ้าของรถได้ไปเสริมตัวนี้ชุดนี้มาครับ ดูแล้วดูเผินดูเต็มนะครับดูความเป็นพรีเมียมของตัวรถนะครับเพื่อนๆดูฝาแข้งด้านบนนะครับ แข้งด้านบนดูครับตัวนี้เป็นสีแบบเหมือนโครเมียมครับด้านบนก็จะเป็น สีอ่าดำเงานะครับสองสูบนะครับ ดูดูดันพรีเมียมนะครับ ท่อไอเสียนะส่วนท่อไอเสีย นะครับเพื่อนๆมองอย่างนี้ เหมือน ฮาร์ลีย์-เดวิดสันไหมครับความรู้สึกนะคล้ายๆนะครับแต่ตัวนี้เป็นท่อหลอกนะครับเพื่อนท่อหลอกยังไงคือ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่อตัวนี้ไม่มีไม่ไม่ต่อท่อไอเสีย มันจะต่อลงมาสองออกหนึ่งที่ตัวนี้ข้างล่างจะเป็นท่อจริงข้างบนจะเป็นท่อหลอกนะครับ ส่วนโช้คหลังนะครับ สามารถปรับสปริง preload ได้นะครับนี่เป็นโช้คหลังคู่นะฮะ ถ้าแต่งวางโช้คหลังเออร์ลีนี่น่าจะดูพรีเมียมกว่าเดิมนะคาลิปเปอร์หลังเป็นของ Nissin นะครับ มี อ่าวงล้อนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบนะครับ ขีดสิบหกนะครับ มาพร้อมกับ เอ บี เอส นะครับ เป็นมาตรฐานโรงงาน ผมดูแนวรถนะค่อนข้างที่จะมัน มันเหมือนกับของ ฮาร์ลีย์-เดวิดสัน เลยนะครับ เพราะว่ามันแนวรถมันเป็นทรงยาวๆครับ ท่านั่งจะเป็นยังไงนะ ท่านั่งเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้น้องในร้านมานั่งให้ดูครับ เพื่อนๆดูครับ ความพรีเมียมของมันนะ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะ จะเป็นทรงกลมวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะฮะ เปิดให้ดูฮะ ปึ๊บเขาเรียกว่าเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มี รายละเอียดหน้าจอจะมีอ่าเขาเรียกว่า บอกเกียร์บอกน้ำมันเวลานะครับ น่าจะมี trip A trip E trip B ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจ แฮนด์นะครับ ให้อารมณ์จิโกน่าจะเป็นกระจกน่าจะเป็นกระจกเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เพื่อนๆดู ไฟหน้านะครับ ใส่ครอบไปให้ดูดุขึ้นนะครับ ดุขึ้น อีกอย่างนึงที่ผมชอบเลยเพื่อนๆดู <laughs> สวิตช์กุญแจนะครับ วางถูกวางไว้ข้างๆนะฮะ วางไว้ข้างๆ เหมือนกับให้อารมณ์คล้ายๆกับอ่า รถคลาสสิกสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆ ส่วนระบบเกียร์นะครับ ไม่มีระบบ quickshifter นะครับ โซ่ โซ่นี่ผมว่าน่าจะยาวกว่าของพวก ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย อาร์ ในความยาวอะ ดู swing arm swing arm เพื่อนๆเป็นเหล็กกลมขนาดใหญ่นะครับ ยื่นออกไปข้างหลังนะครับ ให้อารมณ์แบบว่า รถมันจุ้ยอะจิโกะอะมันจิโกนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปเรียกน้องมาขึ้นคร่อมให้ดูนะครับ ขออนุญาต ดุกดุกขออนุญาตแป๊บนึงมาขึ้นคร่อมรถให้ดูท่านั่งหน่อยว่ามันจิโกขนาดไหนนะฮะ ใช้ดูคำซิ่งเรานะครับ อืม มาครับ รถว่ามันจะเป็นท่านั่งแนว cruiser เป็นท่านั่งยังไงนะฮะ จะให้น้องชายผมขึ้นคร่อมให้ดูครับท่านั่งมันจะคลาสสิกขนาดไหนฮะ ดูนะฮะ โอเค นี่ครับจะขึ้นคร่อมแล้วนะครับ เพื่อนๆครับนี่ดูท่านั่งนะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับอ่า ฮาร์ลีย์-เดวิดสันเลยนะครับดูครับ ท่านั่งจะขาค่อนข้างที่จะนั่งสบายสบายหลังตรงนะครับเพื่อนๆมีปัญหาไหมครับผู้หญิงขับนี่ผมว่าขับได้สบายนะครับ
อันนี้ก็ผู้หญิงขับครับ
อ๋อเหรอคันนี้ผู้หญิงเหรออ๋อเจ้าของรถเป็นผู้หญิงครับลูกลองขึ้นคร่อมแบบวางเท้าวางเท้าได้เต็มแบบสองเท้าเลย step ที่สองเท้า นี่นะฮะเพื่อนๆวางเท้าได้แบบท่านั่งสบายกระชับนะครับขับไกลนี่น่าจะไม่เมื่อยนะครับ เครื่องตัวนี้นี่ อัตราการกินน้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับประหยัดนะครับของ Honda อ่าดุ๊กครับขออนุญาตให้น้องดุ๊กสตาร์ทเสียงให้ฟังหน่อยครับว่าท่อชุดนี้มันดังยังไงนะครับ
นี่เป็นท่อแต่งนะครับ
เอาเป็นท่อแต่งเหรอครับแฟนไหนไทย สุดจริงๆครับ ให้อารมณ์แบบว่าเล้าใจความเอ้าตัวตัวนี้เป็นไฟแบบว่าไฟหรี่ในตัวใช่ไหมครับไฟเลี้ยว
ครับ
สุดจริงๆนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณน้องชายดุ๊กขำซิ่งด้วยนะครับอ่า วันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยหรือว่าสนใจรถรุ่นนี้ก็ทาง Honda Big Wing ก็ยังมีขายอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ